วันนี้เราทำเมนูผัดเผ็ดเนื้อหน่อไม้ดอง พริกแกงเรามาจากเมืองกาญนะครับพริกแกงทางเมืองกาญจะใส่ดีปลี เพื่อให้เผ็ดร้อน ดีปลีเป็นอย่างนี้ครับ หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองจะเป็นหน่อไม้ที่เราดองเองหน่อไม้ก็มาจากเมืองกาญเหมือนกัน น้ำมัน ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟอ่อนเพื่อคั่วพริกแกงให้หอม ถ้าไฟแรงพริกแกงจะไหม้ คั่วพริกแกงให้หอมเลยนะ พอฉุนได้ที่ก็ ใส่เนื้อโคขุนที่เราเตรียมไว้ ผัดให้สุก สัก 50% เลย แล้วค่อยเติมน้ำสต๊อก ผัดให้เนื้อตึงๆเลยครับ หอมมากเลยนะครับ หอมแทบอยู่ไม่ได้ พอตึงแล้วใส่น้ำซุปสักหน่อย เพื่อให้เนื้อสุก ง่ายครับ เร่งไฟนิดหน่อย ปรุงรสกัน น้ำปลา พอเริ่มงวดทีแล้วก็ หน่อไม้ดอง ซ่อมหน่อยให้มันเล็กลงหน่อย เอางวดที่แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดฉีก ผัดให้อร่อย ผัดให้แห้งเลยนะครับ คั่วให้แห้งจะหอม กินกับข้าวร้อนๆสุดยอดเลยครับ ใบกะเพราบ้านใส่เยอะๆจะได้อร่อย เร่งไฟครับ เร่งไฟแรงๆผัดให้ กะเพราสลบ คั่วให้แห้ง ฉุน3บ้าน8บ้านเลยครับ แล้วจัดใส่จาน